ครับ มื้อนี้มาเผาสวนครับ เผาหญ้า หญ้าแห้ง มาพ้อของดีครับมื้อนี้ เอา โชว์ฝีมือดู เขยเต่างอย มิมครับ <laughs> เขยบ้านนา เอาดู เอา มิมสิตอดคนหรือว่าคนสิตอดมิมครับ งานนี้ครับ อย่าให้ฮางแตกเด้ ฮื้อตัวนี้ก่อนก็ได้นี่ ฮื้อตัวเทิงนี่ ฮื้อง่าเทิงนี่ขึ้น อย่าให้ฮางแตก อย่าให้ฮางแตก มันเบียดหญ้า เห็นบ่ฮะ หญ้าสองอัน หึ่งแล้วครับ แตกโคบๆ แล้วบาดนี้ เสียงว่าแม่นแมงวัน มีน้ำหวานอยู่บ่
บ่มี
โธ่ มันต้องมีแหละอยู่ข้างใน จะหามาอยู่บ่
เออ คือเป็นแบบนี้
เอาออกมาพี้ สิสำรวจให้ สิพิสูจน์ให้นี่ โอ้ย มันฮ้างแล้ว มันท่วมหลบหนีละ เอาไปให้บักริวเบิ่ง เท่านี้แหละพี่น้อง มิมฮ้าง จนบ่มีฮอดน้ำหวานแล้ว อันนี้ บ่าวแหว่งเลย